ระศิวลีเปิดบาทนั่งรับทรัพย์กินดีอยู่ดี
อืม ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญรุ่นฉลองมงคล 84 ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงษ์นั่งเต็มองค์นะครับนี่ครับ
ครับ อ่าฮะครับ
นั่งบนหนังเสือก็จะมี ลายเซ็นหลวงปู่นะครับ
อืมหลัง
ด้านหลังก็จะบรรจุด้วยผงดินรวย
อืม
เม็ดปัทวีธาตุ
ครับ
กดโค้ดบริเวณนี้นะครับ
อืม
เหรียญนั่งแพะหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม
เป็นเนื้ออัปปาก้า
อืม
เหรียญพรหมบุตรหรือเหรียญนั่งรวยหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม ครับ
นี่นะครับเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเสมาขุดสะหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
อือฮึ
แยกจากกล่องกรรมการเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ
ครับ
พระพิฆเนศรุ่นแรก เป็นปางปิดตาอ้อมจักรวาลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ อืม
พระนาคปกเม็ดฟักทองหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับเหรียญหยดน้ำมนต์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญพระเล็กกระทัดรัด
อืม ครับ ครับ
พกพาสะดวกครับ
อืม
เหรียญแซยิด96หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม
เหรียญก้าวหน้าดีดีก้าวหน้าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม ครับ
เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดซ้อนหลวงปู่หงษ์ เหรียญพุทธจยันตี หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
อืม
กุมารเทพหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม
เขาเรียกว่าพี่กุมารพ่วงเพชร พิมพ์ใหญ่เป็นเนื้อดินปฐวีธาตุ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้ร้านแจ็คเสมานำวัตถุมงคลของหลวงปู่หงมาให้ชมอีกแล้วครับ
ใส่นนท์
ไปชมพร้อมกับผมครับ ครับมาถึงร้านแจ็คเสมาแล้วครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ปีนี้เป็นปีมังกร ผมอยากแนะนำวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์นะครับ
ครับ
สำหรับท่านที่ ยังไม่มีวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์พระโพธิสัตว์แห่งแดนอีสานใต้ไว้บูชา
ครับ ครับ
ต้องจัดแล้วครับผม
ครับ
ก่อนที่จะมาแรงกว่านี้นะครับ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตเริ่มรายการแรกเลยแล้วกันนะครับ
อืมครับ
เป็นพระศิวลีเปิดบาทนั่งรับทรัพย์กินดีอยู่ดีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญรุ่นฉลองมงคล
อืม ครับ
84 เป็นเนื้อชินฤทธิ์จำนวนการสร้าง
ครับ
599 องค์องค์นี้หมายเลข 251 นะครับ พระศิวลีนี่ก็ถือว่า
อืม
เป็นพระที่ลาภมากมี
อืม
อุดมสมบูรณ์
ครับ
ครับน่าใช้น่าบูชาครับ
อืม
นี่ครับองค์นี้ก็สวยมากนะครับ
ครับ
หมายเลข 251 นะครับนี่ครับ
อืมใต้ฐานใช่ไหม
ก็จะต่อโค้ดหมายเลขบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะมีโค้ดหน้าเมติก็อุดผงนะครับ
อืม ครับ
นี่ครับงดงามมากครับเป็นเนื้อชินฤทธิ์นะครับ
อืม ครับ
ปลุกเสกโดยหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญพระโพธิสัตว์แห่งแดนอีสานใต้
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 5,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
องค์ต่อไปนะครับ
อืม
เป็นล็อกเก็ต นั่งรวยหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
ฉากทองขนาดกลางนะครับ
อืม
ปีพ.ศ. 2546 นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างไม่มากครับ
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงษ์นั่งเต็มองค์นะครับนี่ครับ
อ่าฮะครับ
นั่งบนหนังเสือก็จะมี ลายเซ็นหลวงปู่นะครับ
อืม
นี่ครับ
ครับ
รุ่นนี้นะครับที่หลวงปู่บอกจะนั่งให้ลูกศิษย์เขารวยกันครับนี่ครับ
ครับ ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะบรรจุด้วยผงดินรวย
อืม
เม็ดปัทภีธาตุ
ครับ
กดโค้ดบริเวณนี้นะครับ
อืม
หนังเสือมหาโชค
ครับ
นี่ครับองค์นี้สวยเดิม
อืม อือฮึ
เลี่ยมกันน้ำ รักษาผิวอย่างดีครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 19,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
เหรียญนั่งแพะหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม
เป็นเนื้ออัลปาก้า
อืม
ปีพ.ศ. 2544 นะครับนี่ครับ
ครับ อืม
นี่ครับเนื้ออัลปาก้าก็จะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ
อ่าครับ
นี่ครับ สาเหตุที่เป็นเหรียญนั่งแพะก็เพราะว่าหลวงปู่ท่านเกิดปีแพะนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ สวยเดิมๆครับน่าบูชามากครับแล้วที่สำคัญราคาก็ยังจับต้องได้ครับ
อืม ครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 2,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ เหรียญพรหมบุตรหรือเหรียญนั่งรวยหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม ครับ
เป็นเนื้อนวโลหะปีพ.ศ.
ครับ
2546 จำนวนการสร้างก็ไม่มากนะครับ
อืม
ต่อโค้ดณเมติบริเวณนี้นะครับนี่ครับ
ครับ อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงษ์ นั่งหนังเสือครับนั่งเต็มองค์นะครับ
ครับ ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันพระนางจันทร์
อืม
พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านเมตตามหานิยม
ครับ
ค้าขายโชคลาภนะครับครบครันครับ
อืมครับ
นี่ครับวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งองค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 12,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
สำหรับท่านที่ไม่ไหวเนื้อนวะก็นี่เลยครับจัดเนื้อทองแดงมาให้ครับ
อืม ครับ
เหรียญพรหมบุตรหรือเหรียญนั่งรวยหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเนื้อทองแดงนะครับ
ครับ
รุ่นนั่งรวยปี 46สภาพสวยเดิมๆนะครับ
อืม ครับ
ก็จะต่อโค้ดหน้าเมติบริเวณนี้นะครับ
อืม
นี่ครับงดงามเดิมๆนะครับ
ครับ
น่าบูชาครับ
อืม
ราคาก็ยังจับต้องได้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 3,800 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ต่อไปนะครับนี่เลยครับเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเสมาขุดสะหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
ปีพ.ศ.
อืม
2541 องค์นี้เป็นแบบ แยกมาจากกล่องกรรมการนะครับ
นี่นะ
สร้างเพียง 500 องค์เท่านั้นครับ
ครับ
ที่บอกว่ากรรมการก็คือจะตอก2โค้ดบริเวณนี้นะครับโค้ดนะแล้วก็โค้ดมะครับ
อ๋อ ครับ
นี่ครับ
อืม
สวยเดิมๆนะครับ
ครับ
แยกออกมาจากกล่องกรรมการเลยครับ
ครับ
วันนี้มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 9,000 บาทเท่านั้นครับ
นี่นะครับ
เป็นทองแดงลมดำนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นเสมาขุดสะ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
อือฮึ
ปลุกเสก1 ปีตอก 2โค้ด
ครับ ครับ
ก็จะตอกโค้ดมะบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็บริเวณนี้อีก1ตำแหน่งนะครับ
ครับ
ปลุกเสก1 ปีนะครับจำนวนการสร้าง
อืม
2,000 เหรียญปีพ.ศ. 2541 สภาพสวยแดงเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 11,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับ ยังอยู่ที่เหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งเหรียญเสมาขุดสะ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญแยกจากกล่องกรรมการเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ
ครับ
จำนวนการสร้าง500 องค์ครับ
ครับ
นี่ครับก็จะต่อโค้ด2โค้ดนะครับ
อืม
เป็นโค้ดนะแล้วก็โค้ดมะครับ
ครับ
นี่ครับสภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชาครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 14,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับเอาใจคนชอบพระพิฆเนศกันบ้างนะครับ
นะฮะ
นี่นะครับพระพิฆเนศรุ่นแรก เป็นปางปิดตาอ้อมจักรวาลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ อืม
เป็นเนื้อทองลำอู่นะครับ
อือฮึ
ปีพ.ศ. 2544 นะครับ
ครับ
รุ่นฉลองมงคล 84 จำนวนการสร้าง ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่า 2,000 หรือ 2,500 องค์นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมซองเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้การบูชาครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 20,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับนี่เลยครับ พระนาคปกเม็ดฟักทองหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ
อืม ครับ
ถือว่าเป็นพระนาคปกรุ่นแรกนะครับ
อืม
ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆกับเม็ดฟักทอง
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ. 2541 จำนวนการสร้าง
อืม
19,999 องค์
ครับ
ทางร้าน มีมาแบ่ง 3 องค์นะครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,200 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับ เหรียญหยดน้ำมนต์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับเป็น
เนี่ยนะ อ๋อ
พระเล็กกระทัดรัด
ครับ
พกพาสะดวกครับ เป็นพระเล็กก็จริงนะครับแต่แกะแม่พิมพ์ได้สวยงามมากครับ
อืม อืม
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกัน5องค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงเม็ดละ 1,400 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับ เหรียญแซยิด96หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
อืม
ปีพ.ศ. 2555 นะครับ
ครับ
นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ
อือฮึ
ด้านหลังก็จะต่อโค้ดณเมติบริเวณนี้นะครับ
ครับ
สภาพสวยแดงเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
นี่ครับวันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ 1,300 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ต่อไปครับ นี่เลยครับ เหรียญก้าวหน้าดีดีก้าวหน้าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
อืม ครับ
เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ. 2553 นะครับ
อืม
แบบต่อโค้ดกอไก่โค้ดดอกไม้แล้วก็โค้ดหน้าเมติครับ
ครับ
แบบนี้หายากนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 4,200 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับ ทูอินบันในองค์เดียวครับ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดซ้อนหลวงปู่หง เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ
ครับ
นี่ครับ รุ่นเสาห้ามหาบารมีนะครับปีพ.ศ.
อืม
2543 ครับ
ครับ
นี่ครับถือว่าเป็นของดีราคาเบานะครับ
ครับ
ราคายังจับต้องได้ครับ
ครับ
สภาพคัดสวยแดงเดิม
อืม
ทางร้านมีมาแบ่ง2องค์นะครับ
อือฮึ
ออกให้บูชาเพียงองค์ละ 1,400 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ต่อไปครับของดีราคาเบาครับเหรียญพุทธจยันตีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
อืม
ปีนี้จำปีไม่ได้นะครับ
ครับ
นี่ครับ ก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงษ์นั่งเต็มองค์ต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ
อืม
ด้านข้างก็จะมีพญานาค สองนะครับ
อืมสองข้างเลยนะ
สองข้าง
ครับ
มีมาแบ่ง1องค์นะครับราคาเบาๆครับ
ครับ ครับ
ออกให้บูชาเพียง800 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ปิดท้าย EP นี้ด้วยนะครับ
ครับ
กุมารเทพหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเขาเรียกว่าพี่กุมารพ่วงเพชร
อืม
พิมพ์ใหญ่เป็นเนื้อดินปฐวีธาตุ ปีพ.ศ. 2542 เป็นรุ่นรวยมหาเศรษฐีนะครับ
อืม
นี่ครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณนี่ขอได้ใบรับครับนี่ครับ
ครับ
วันนี้ ผมมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับ
ครับ
เลี่ยมกันน้ำ1องค์ไม่เลี่ยม1องค์
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 13,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มี2องค์นะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
นี่ครับ หลวงปู่หงก็จะมีประมาณนี้ครับผม
ครับนี่นะครับท่านผู้ชมวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญที่ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ เปิดให้บูชาด้วยนะครับซึ่งทางร้านแจ็คเสมาก็มีหลากหลายนะครับที่ เกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลังนะฮะหลากหลายเกจินะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมและ FC ใน YouTube ช่อง Sornor Channel ต้องการจะโทรมาคุยหรือมี ID Line ให้ไหมครับ
มีครับสายด่วนนะครับโทรมาที่ 0868995139 ID Line 0868995139 สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์ย้ำนะครับห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น
ครับ ครับ ครับ
3 ปากซอยลาดพร้าว
ครับ ครับ
127 ที่ต้องย้ำก็เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเข้าใจว่าเป็นพันทิพย์งามวงวานนะครับ
ครับ
ก็มีไปผิดมาหลายท่านแล้วนะครับ
ครับ
ร้านผมจะอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ
ครับ
ร้านแจ็คเสมา
ครับ
ปากซอยลาดพร้าว
ครับ
127 ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่
ครับ
11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผม
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสนใจนะครับรายการไหนจะโทรมาคุยก่อนหรือขอ ID Line ขอชมรูปสตูกับเขาก็ได้นะครับหรือจะมาที่ร้านเขานะครับ
ยินดีเลยครับ
ห้างพันทิพย์บางกะปินะครับชั้น 3 นะครับปากซอยลาดพร้าว127นะครับ
ครับ ครับ
ครับนี่ครับอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ
ชั้น 3ครับ
ก็วันนี้นะครับทาง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญมาให้ชมและเปิดให้บูชานะครับก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ